อส ขออาสา ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน เฮ้ย
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave.
เขาอันนี้เป็น อันนี้เป็นยากันยุงก่อน ยากันยุงแล้วก็ยา
To fall, but watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away.
ยากันยุง ใช่ไหม ยากันยุง เออเผื่อนอนตรงนี้แล้วยุงยุงกลางวันมัน
ยายเลยนอนตรงนี้
เออ
พอดีคืนนี้เจ็บหัวเข่านอนตรงนี้นะ
ยุงกลางวันเนี่ยมันมันมันกัดแล้วมันจะเป็นไข้เลือดออกนะยุงยากันนั้นมาให้ ก็เป็นห่วง